วันนี้จะมาโชว์ performance ในการผัดแตงใส่ไข่สไตล์ของดิฉันเองค่ะนะ ตอนอยู่ไทยผัดแตงใส่ไข่เป็นสภาพไหนไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นดัดจริตนิดนึงค่ะ ใครจะมา ซี เอฟ ท่าล้างแตงไม่ได้นะคะ นี่ หลุดออกหลุดขึ้นหลุดลงนะคุณนะนะ ถลอกเอ้ยไม่ใช่สิถก ไม่ใช่สิปอกเปลือกออกนิดนึงนะอย่าปอกหมด ปอกหมดไม่อร่อยนะคะสำหรับดิฉัน นี่ทำไมหั่นแตงแบบนี้ปกติเขาไม่หั่นแบบนี้กันนะอืมเรื่องของกูค่ะ ก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไงว่ามันเป็นผัดแตงสไตล์ฉันเองนะ ใส่มะเขือเทศด้วยมะเขือเทศจิ๋ว ใครมีลูกใหญ่ก็ใส่ไป บ้านไม่มีอ่ะมีแต่ลูกเล็ก ก็ตอกไข่ลงไปค่ะ ไข่ไก่สองฟองก็มายองเนสเพิ่มความนุ่มให้กับไข่นะ ประมาณนี้เลยนำไข่ลงไปผัดให้มันสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ ไม่ต้องสุกเยอะ ไม่ต้องสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณนะ แล้วจะมาแลบลิ้นอะไรแถวนี้ฮะ อะไรล่ะ <laughs> มึงผัวกู พูดสิ พูดสิ ผัวก็แม่งมากวนเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ย แล้วผัดแตงกูถึงไหนแล้วล่ะ เออ ตอนแรกก็ เออ เอาอะไรนะ ซึนะคังอะ อะไรอะ เออ ทูน่ากระป๋อง เออ มาผัดกับอะไรนะ อะไรหมอ
นะคะอยากกินนะคะ
เออ กูไม่เป็นอันพากเสียงหรอกนะวันนี้ เอาเป็นว่าผัดแตงบ้านดิฉันก็จะประมาณนี้แหละเธอ อืม ปกติผัดแตงที่ไทยฉันก็ทำเหมือนคนไทยนั่นแหละ แต่มาอยู่ญี่ปุ่นนะ ดิฉันก็เลยดัดจริต อะไรอีกล่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัดแตงสไตล์ฉันเธอ ฉันมีความผสมผสาน ความไทยแล้วก็ญี่ปุ่นรวมกันนะคุณนะ เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ กับข้าวก็เลิศ นี่ใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วยจะได้หอมๆ ส่วนเครื่องปรุงนั้นใครจับใจความได้ยังไงก็นั่นแหละ ตามนั้นเลยคุณนะ ปวดหัวกับผัวมากค่ะ สูตรผัดแตงสไตล์น้องหญิงใครเดาสูตรได้ คอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนดูหน่อยนะคะ ว่าดิฉันใส่อะไรลงไปบ้าง บอกเลยว่าอร่อยเด็ดมาก